สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถว ถนนศรีสมานจะไปสิ้นสุดที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เริ่มสตาร์ทตรงนี้เลยนะครับ ถนนศรีสมานเลยนะตรงนี้ก็คือ ทางด้านซ้ายมือสวนสมเด็จ ส่วนที่ผ่านมาก็คือบริเวณขึ้นลงทางด่วนศรีสมานนะครับตรงนั้นแล้วก็ถ้าเป็นทางด้านทางซ้ายมือไอ้ขวามือเนี่ยก็ จะเป็นฝั่งของ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยโรบินสันนะครับ โรบินสันศรีสมานฮะเป็นห้างขนาดใหญ่นะครับตรงนี้แล้วก็ จริงๆแล้วตรงนี้ถนนศรีสมานเนี่ยระยะทางก็ไม่ได้ไกลนะประมาณสอง กิโลเมตร สองถึงสาม กิโลเมตรนะ สองจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะตรงนี้แอดมินก็มาผ่านไปผ่านมาแถวนี้บ่อยเหมือนกันนะครับตั้งแต่เป็นถนนเลนอย่างเงี้ยเลนเดียวสวนทาง ก็เขาก็ขยายถนนมาเรื่อยๆนะฮะ จนถึงขนาดนี้นี่ก็เป็นสอง เขาเรียกว่าถนนสี่เลนหรือเปล่าฮะตรงนี้นะฮะสองฝั่งข้างทางมีความเจริญ ค่อนข้างที่จะสูงและรวดเร็วฮะเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ ขึ้นลงทางด่วนประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเชื่อมหลายทาง อย่างเช่นว่า ด้านหลังเนี่ยถ้าไปตรงไปก็สงประภาไปดอนเมืองนะฮะ แต่ถ้าตรง ตรงนี้เนี่ยถ้าตรงไปก็จะเป็นสามศูนย์เจ็ดนะครับตรงนี้ก็ไปบางบัวทองไปปทุม แล้วก็ ถนนติวานนท์ไปปทุมนะฮะปากนนทบุรีปทุมธานีเนี่ยตรงนั้น ตรงนี้ก็เลยทำให้มีความเจริญค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะฮะแอดมินก็ผ่านไปผ่านมานี่ก็ รู้สึกได้ว่าอย่างนั้นนะฮะดูแต่ถนนหนทาง และตรงนี้น่าจะเป็นด้านหน้า ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะโรงเรียน นวมินทราชูทิศหอวังนนทบุรีนะครับตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะฮะโรงเรียนมัธยม นะ ถ้าถามว่าใหญ่ขนาดใหญ่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะฮะดูบริเวณกว้างขวางและนักเรียนเนี่ย เยอะเลยนะฮะแอดมินเคยมาผ่านบางทีก็เต็มแน่นไปหมดนะฮะแล้วก็สถานที่นะฮะตรงนี้ ก็สะดวกสบายนะฮะในการที่จะเดินทาง ถนนหนทางค่อนข้างที่สะอาดสะอาดและสวยงามเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ ถนนศรีสมานนะแอดมินจะ เลี้ยวซ้ายไปปากเกร็ดนะครับนี่ฮะขึ้นข้างบนนี่ก็จะไปนู่นเลยถนนสาม ศูนย์เจ็ด ถนนที่จะไปนู่นเลยนะครับไป บางบัวทองปทุมพวกเนี้ย เออ ลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้แอดมินก็ขอทางฝั่งทางด้านซ้ายมือ นิดนึงนะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ย สวนสมเด็จเนี่ยแอดมินก็เคยมาสมัยแต่ก่อนเนี่ย ก็เคยมาออกกำลังกายบ้างนะครับแต่หลังๆมานี่เหมือนว่าไกลก็เลยไม่ได้มา ก็โอเคนะครับ โดยสรุปนะครับถนนศรีสมานก็จะ เป็น สถานที่หรือว่าแหล่งความเจริญหนาหูหนาตากันเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งคอนโด คอนโดห้างสรรพสินค้านะครับหลายห้างเลยทีเดียวนะครับตรงนั้นแล้วก็ คอนโดสูงๆสวยๆงามๆเนี่ยก็ มีตั้งกันหลายตึกหลายอาคารอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ก็เห็นความแตกต่างนะครับซึ่งอนาคตนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คงจะมีความเจริญแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆซึ่งเสียดายที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีมือถือหรือว่าการถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้ไม่งั้นเนี่ยเนี่ยก็คงจะเห็นบรรยากาศเก่าๆคล้ายๆว่าเป็นชนบทนะครับตรงนั้นนะถนนแค่สองเลนสวนทางตรงนั้นแอดมินมาทัน ก็ได้วิ่งหลายๆครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ก็ดีหน่อยนะครับมีเก็บแอดมินก็มาเก็บคลิปเก็บภาพบรรยากาศมาไว้เผื่อว่าอนาคต สิบปียี่สิบปีเนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับโอเคครับตรงนี้หลังจากเลี้ยวซ้ายแยกศรีสมานเมื่อสักครู่นะครับก็เลี้ยวมาเป็น ตรงนี้ก็ถนนติวานนท์ ปทุมนะฮะปากเกร็ดไปปทุมธานีแต่ว่า แอดมินมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ โอเคตรงนี้ก็จริงๆแล้วตรงนี้ก็รถค่อนข้างจะติดอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ ไหลไปเรื่อยๆนะครับไม่ถึงขนาดว่าจะติดหนึบ จะติดก็ตรงที่มีไฟแดงนี่แหละนะครับตรงนี้ก็จะมีอยู่ สองถึงสาม ที่นะครับเพราะว่า จะเป็น ทางเข้าออกที่จะไป เมืองทองธานีด้วยนะครับก็เลยทำให้ รถมีการติดไฟแดงกันบ้างนะครับตรงนี้ สำหรับทางที่จะเข้าไป เอ่อ เมืองทองธานีเนี่ยมันจะมีอยู่สองจุดนะครับจุดแรก อันนี้น่าจะยังไม่ถึงนะเดี๋ยวถ้าถึงแล้วแอดมินจะบอก เดี๋ยวจะแนะนำให้นิดนึงนะครับแล้วจุดที่สองก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะอยู่ไม่ได้อยู่บริเวณใกล้ๆกัน เพียงแต่ว่ามัน ก็ห่างกันพอสมควรแหละแต่ว่ามันไม่ได้ไกลกันมากนะครับ ออยู่ในวิถีที่อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยมีป้ายละเมืองทองธานี เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีก ที่หนึ่งนะครับที่จะเข้าไปได้นะครับเมืองทองธานีแล้วก็ โอเคนะครับตรงนี้ก็ วิ่งกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้นี่ฮะที่ป้ายอย่างเงี้ยเนี่ยก็ นี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นทางเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกเข้าไปเมืองทองธานีนะครับเมืองทองธานีเนี่ย ก็ มีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชด้วยนะฮะแถวไอ้ตรงเมื่อสักครู่นี้เข้าไป อันนี้บอกนิดนึงนะเป็นสถานศึกษาก็มีนักศึกษารับนักศึกษา ตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะก็รับ สอนกัน ถึงระดับ ด็อกเตอร์เลยแหละนะตรงนั้นโอเคครับหลังจากนั้น มาดูกันต่อนะครับช่วงนี้ก็มุ่งหน้าจะไปอำเภอปากเกร็ด ซึ่ง ด้านหน้าเนี่ย รับชมบรรยากาศกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ ยังอยู่บนถนนติวานนท์นะครับติวานนท์ปากเกร็ด ไปปทุม หรือว่ามาจากปทุมเข้าปากเกร็ดนะครับ ตรงนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆตรงนี้ ก็พูดถึงรถราก็ไม่ค่อยติดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย สมัยก่อนที่แอดมินเคยมาวิ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีความเจริญอะไรเท่านี้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวนี้มีห้างกันค่อนข้างที่จะผุดขึ้น สามถึงสี่ ห้างเลยแหละนะฮะตรงนี้เราก็จะมีแค่ที่ดินรกร้างว่างเปล่า แล้วก็หมู่บ้านจัดสรรนาหูนาตากันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ดูมาถึงตรงนี้ อันนี้จะเป็นที่เขาทำถนนเลี่ยงเมืองนะให้เห็นป้าย ซึ่งจะเป็นการลดการให้เพื่อที่จะลดปัญหาการจราจรติดขัด หรือว่ารถติดนั่นแหละนะครับ พูดง่ายๆ เขาก็มาทำตรงนี้ก็ทำไว้นานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็แต่ว่าเมื่อสักครู่ดูเขาแค่เขียนป้ายไว้นะฮะ ตรงที่เลี้ยวยังไม่ถึงนะฮะ ก็คือตรงด้านหน้านี้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็ใครจะไปแจ้งวัฒนะก็ชิดซ้ายนะฮะ ถ้าตรงก็ตามที่เขาบอกก็คือปากเกร็ดนี่ฮะ ตรงนี้ แล้วก็เส้นนี้นี่จะสะดวกไปจนถึงถนนสามัคคีนะครับ ถ้าหากว่าขึ้นตรงสะพานยกระดับสีฟ้าๆเนี่ยที่มีป้ายเนี่ยก็จะไปลงถนนสามัคคี แต่ถ้าจะมาลงตรงแจ้งวัฒนะก็ไปทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เลี้ยวซ้ายนะฮะ แต่ว่าแอดมินก็จะเลือกมาทางตรงนะครับ เพื่อที่จะไปปากเกร็ด ปากเกร็ด แอดมินก็พูดผิดพูดถูกนะฮะ ลิ้นพันกัน โอเค ดูต่อนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างก็ตามที่นี้เลยนะครับ ตึกแถวอาคารพาณิชย์แต่ก่อนนี้ก็ค่อนข้างที่จะห่างๆกันหน่อย แต่ว่าหลังๆมานี้ก็มีบ้างนะครับ แต่ก็คงจะเน้นในเรื่องของพวกคอนโดหรือว่าตึกสูงเนี่ยเยอะเลยนะครับ แถวๆนี้ก็เปลี่ยนแปลงกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน เพราะทั้งๆที่ตรงนี้อำเภอปากเกร็ดก็เป็นเพียงอำเภอนะฮะ ระดับอำเภอไม่ใช่จังหวัด แต่ว่าความเจริญนี่เจริญเท่าๆกับจังหวัดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็คือด้านถ้าเป็นด้านหน้าด้านหน้านี่ห้าแยกปากเกร็ดเดิมนะครับแอดมินก็มาทันนะฮะ แล้วก็ทางด้านไปทางด้านขวามือก็จะเป็นสะพานพระรามห้าหรือว่าตัวอำเภอนะเขตอำเภอ ถ้าซ้ายมือก็ถนนแจ้งวัฒนะที่จะไปนู้นเลยนะครับ เมืองทองธานีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ แล้วก็หลักสี่นะฮะ ตรงนี้ก็เลี้ยวทางด้านซ้ายมือนะฮะ ตรงนี้ ก็ดูกันต่อนะครับ ถึงตรงนี้ก็ห้าแยกปากเกร็ดอยู่ด้านหน้า ก็ถึงจุดหมายปลายทางที่แอดมินจะปิดคลิป ครับคลิปบรรยากาศการเดินทางถนนถนนศรีสมานมาอำเภอปากเกร็ด ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆ นิดนึงนะครับสำหรับคลิปบรรยากาศการเดินทางแอดมิน คิดแค่ว่าอยากจะดูว่าบรรยากาศในช่วงนี้ที่ทำเนี่ยที่ดูกันตรงนี้เนี่ยอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างไรกันบ้างเนี่ยก็แอดมินก็คอยเก็บบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ สุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณ ทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ